สวัสดีค่ะ Chomdow Thai Astrology ค่ะ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันค่ะ กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะ และอยู่ระหว่างการรอรถไฟที่สถานีรถไฟวัดงิ้วราย นครชัยศรีนครปฐมค่ะ ในส่วนตัวแล้วนะคะ แม้ว่าเราจะสามารถเดินทางด้วยรถประเภทอื่นๆได้ก็ตามค่ะ แต่ถ้าจะให้เลือกขอเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟค่ะ เพราะนอกจากเราจะประหยัดและก็ปลอดภัยแล้วนะคะ การขึ้นรถไฟเรายังได้ซึมซับเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละสถานีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรม อาหาร ชุมชน ผู้คนสภาพแวดล้อม และก็รวมไปถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตในแต่ละท้องที่ค่ะ และตัวชมดาวเองนะคะ ก็เดินทางด้วยรถไฟมาตั้งแต่ครั้งยังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำค่ะ เรียกได้ว่าวิถีของรถไฟอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายเลยค่ะ สถานีรถไฟวัดงิ้วรายเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ และในระหว่างที่เราเดินทางกันในวันนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชาวราศีธนูในวัยที่ สาม ค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ปีค่ะ เกิด สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมของทุกปีก็อนุโลมให้เป็นชาวธนูค่ะ สำหรับราศีธนูในวัยที่ สาม ลัคนาวัยของคุณอยู่ที่ราศีกุมค่ะ และแน่นอนค่ะ คุณกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลฝ่ายบาปเคราะห์เป็นระยะเวลา สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ บวกกับอิทธิพลของเจ็ดไม้ที่ทำงานอยู่ในจุดเจ้าชะตา และยังมีเดอะมูนทำงานอยู่ในเรือนที่หนึ่งเรือนตนุค่ะ มีห้าถ้วยทำงานอยู่ในจุดเกิด สามดาบในปุตตะและสี่ดาบอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ดวงชะตาแบบนี้นะคะ เข้าข่ายดวงพลัดถิ่นค่ะ หมายถึงว่าคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในที่ที่ไม่ใช่ถิ่นเกิดของเราค่ะ หรือถ้าเบาลงมานิดนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นดวงที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในสังคมหมู่มากค่ะ เนื่องจากว่าคุณมีดาวราหูสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ เรือนของเพื่อนฝูง เรือนของสังคมใหม่ๆ และการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะหน้าที่การงานที่คุณจะได้รับในปีนี้นะคะ ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแน่นอนค่ะ และตอกย้ำความเป็นไปได้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสท่านกำลังจะโคจรมาเจอดาวราหูในเรือนสหัชชะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในเรือนสหัชชะคุณมี สิบ เหรียญทำงานอยู่ด้วยนะคะ เจ้าชะตาชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางชอบใช้เงินชอบแสวงหาความสุขค่ะ และในเส้นทางการเดินทางของคุณอาจจะเจอเพื่อนใหม่ๆที่ชี้ช่องในการทำเงินทำงานให้กับคุณด้วยในปีนี้นะคะ ใครกำลังมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่รู้จะหาทางออกให้กับชีวิตยังไงดี ก็ขอให้การเดินทางเป็นเครื่องมือในการละลายพฤติกรรมละลายความทุกข์ของเราค่ะ และถ้าหากว่าชาวธนูในวัยนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบที่จะเดินทางบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางด้วยหน้าที่การงานก็แล้วแต่นะคะ นั่นหมายถึงว่า มันถูกโฉลกกับตัวเราในปีนี้นะคะ ตรงกับดวงชะตาของเราค่ะ ถือเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยก็ได้นะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณยิ่งอยู่บ้านนะคะ ยิ่งอยู่กับที่ ยิ่งไม่ไปไหนเลยเนี่ย มันยิ่งจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็ทุกข์ใจมากไปกว่าเดิมค่ะ และเมื่อชีวิตมันคือการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางในรูปแบบไหน เดินทางกับใคร หรือจะไปคนเดียว ตราบใดที่เรายังคงมีลมหายใจอยู่ ชีวิตมันยังคงต้องดำเนินต่อไปนะคะทุกคน และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ว่าจะไปไหน และที่สำคัญไม่รู้จะไปกับใคร ไม่มีเพื่อนไป มาเลยค่ะ ไปร่วมทริปเดียวกันกับชมดาวได้เลยนะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าโกอโรนาราวค่ะ มาเข้าเนื้อหากันต่อค่ะ เจ็ดไม้ที่อยู่ในจุดเจ้าชะตาค่ะ กับสิบถ้วยที่อยู่ในเรือนปัตตนิ เรือนของการลงทุน ตามมาด้วยสี่ดาบ อยู่ในเรือนมรณะ และห้าไม้ทำงานอยู่ในเรือนกัมมะจากลัคนาวัยค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คุณต้องเจอคู่แข่งค่ะ และคู่แข่งของคุณน่าจะเป็นคู่แข่งที่อยู่ในขั้นกว่านะคะ เช่นในสายงานของเราเนี่ย เราอาจจะเจอคนที่เขามีฝีไม้ลายมือในการทำงานสูงกว่าเราค่ะ แต่จุดนั้นมันก็ไม่ใช่ประเด็นค่ะ ถ้าคุณกล้าที่จะเผชิญความยาก ถ้าคุณพร้อมที่จะลุยกับความลำบาก และพร้อมที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำได้ สุดท้ายแล้วนะคะ มันก็คือความสำเร็จที่รอคุณอยู่เบื้องหน้านะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยฝีมือของคุณล้วนๆ ด้วยความสามารถของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่สำหรับผู้กล้าค่ะ กล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหานานานาประการ แม้ว่าจะมีไพ่ห้าไม้ขึ้นในจุดกัมมะของดวงชะตาค่ะ เนื่องจากไพ่ห้าไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่แย่เอามากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการทำงานค่ะ ห้าไม้เนี่ยเข้ามาตอกย้ำค่ะว่าปีนี้ธนูในวัยที่สามหนีไม่พ้นคู่แข่งแน่ๆค่ะ คุณมีเรื่องต้องเข้าไปจัดการแก้ไขค่ะ แต่ถ้าคุณสู้เต็มกำลัง คุณทำด้วยความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญสู้ด้วยใจ แล้วก็ใส่ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง คุณจะชนะอุปสรรคทั้งหมดค่ะ นอกจากห้าไม้ในเรือนกัมมะแล้วนะคะ เรายังมีสามดาบอยู่ในเรือนปุตตะ คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องจำใจจากงานที่คุณรักเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับงานที่คุณไม่คุ้นเคยค่ะ คุณอาจจะได้ทำงานที่ไม่ได้รัก หรืออาจจะต้องพยายามรักงานที่ได้ทำค่ะ หรืออาจจะมีงานเข้ามาพร้อมๆกันมากมายจนคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะเลือกทำงานอะไรดี หรือคุณอาจจะเข้าข่ายคนมีพรสวรรค์ที่สามารถจะทำงานพร้อมๆกันหลายๆงานได้ในเวลาเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ต้องระวังนะคะ เนื่องจากว่า The Moon ในตำแหน่งตนุ สามดาบในเรือนปุตตะ และห้าไม้ในเรือนกัมมะ งานหลายๆอย่างที่คุณทำอยู่ในเวลาเดียวกันนี้อาจจะไม่มีงานไหนดีสักงานหนึ่งเลยก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะทำงานอย่างเดียวหรือว่าหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ โดยอิทธิพลของเจ็ดไม้ คุณสามารถที่จะนอนขาก่ายหน้าผากได้เลยค่ะ เจ็ดไม้เป็นไพ่ของการแข่งขันค่ะ ถ้าคุณไม่ต้องแข่งขันกับใคร คุณก็ต้องแข่งขันกับตัวเองค่ะ เจ็ดไม้คือมุ่งมั่น แต่พอเจอห้าไม้เข้าไปนะคะ ความมุ่งมั่นมันก็อาจจะกลายเป็นดื้อรั้นค่ะ จุดนี้ก็ต้องระวังนะคะ คุณอาจจะพยายามอยู่กับงานที่มันเกินความสามารถของเราค่ะ และต้องระวังอย่างมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่างานอาจจะเสีย เพราะเราเป็นคนเจ้าอารมณ์แล้วก็หัวร้อนค่ะ ระวังจะมีประเด็นกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณมีดาวราหูทำงานอยู่ในเรือนสหัชชะยาวๆจนถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ในจุดนี้นะคะ ระวังจะเสียงานเพราะเพื่อน หรือเสียเพื่อนเพราะงานก็ได้ค่ะ และถ้าหากว่าดาวราหูของใครโคจรมาเป็นกาลีจรในรอบปีนี้นะคะ อันนี้ต้องยิ่งระวังสุดๆค่ะ คุณอาจจะติดเพื่อนจนงานเสีย หรือคุณอาจจะเสียงานเพราะเพื่อนค่ะ ต้องระวังตัวมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆค่ะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายชวนเพื่อน หรือเพื่อนอาจจะเป็นฝ่ายชวนคุณค่ะ คุณจะมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินซื้อความสุขค่ะ คุณจะรู้สึกว่าอยากเดินทาง อยากท่องเที่ยว อยากใช้เงิน อยากใช้ชีวิตให้มันสนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยนะคะ และก็ในมุมของดาวแบบนี้นะคะ ต้องระวังค่ะ ความสนุกความสุขที่มาพร้อมกับความทุกข์ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ และนั่นคือทางของดวงดาวที่จรมาเป็นกาลกินีจรค่ะ แต่ถ้าดาวราหูดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์โคจรเป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรีแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเลยค่ะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสท่านจะย้ายเข้าสู่จุดที่ราหูตั้งรับนะคะ ดาวราหูทำงานอยู่ในเรือนสหัชชะ นั่นหมายถึงว่าปีนี้คุณทำอะไรคนเดียวเดี่ยวๆไม่ work ค่ะ บวกกับในเรือนที่สามเรือนสหัชชะคุณมีสิบเหรียญทำงานอยู่ และยังมีหนึ่งเหรียญทำงานอยู่ในเรือนการเงินของลัคนาไวด้วยค่ะ นั่นหมายถึงว่าเส้นทางการเงินการงานของคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับคนจำนวนเยอะๆ หรือเกี่ยวข้องกับสังคมหมู่มากค่ะ แต่ในขณะที่คุณมีห้าไม้ทำงานอยู่ในเรือนกัมมะค่ะ แสดงว่าเส้นทางการงานหรือการเงินของคุณน่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ และอุปสรรคหรือปัญหาเหล่านั้นนะคะ ก็มาจากคนที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีความคิดเห็นที่ไม่สอดคล้องกันบ้างค่ะ มันอาจจะมีการติดขัด อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีทิฏฐิ อาจจะมีความดื้อดึง หรือว่ามีความคิดเห็นที่สวนทางกันค่ะ ส่วนบางคนนะคะ อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยเงินที่คุณรอคอยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือถ้าอย่างช้าเนี่ยอาจจะ สองถึงสาม เดือน เนื่องจากว่าคุณมีหนึ่งเหรียญทำงานอยู่ในเรือนการเงินของดวงชะตาค่ะ เราตอกย้ำเส้นทางการเงินที่ได้ชัวร์ๆด้วย สิบ เหรียญที่ทำงานอยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ ดังนั้นการเงินของธนูในวัยที่สามเข้าเกณฑ์สโลบัตชัวร์ค่ะ เรียกว่าปีนี้นะคะ ยังไงยังไงค่ะ ชาวธนูในวัยที่สามก็ได้จับเงินก้อนใหญ่ค่ะ แต่จะใหญ่แค่ไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าดาวพฤหัสของแต่ละคนเนี่ยมีกำลังไม่เท่ากันเลยค่ะ ถ้าฐานเดิมเรามีดาวพฤหัสที่เข้มแข็งคะแนนเต็มร้อย เมื่อดาวพฤหัสท่านโคจรมาเป็นราชาโชคหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ชาวธนูในวันที่สามก็เตรียมเฮได้เลยค่ะ แต่ถ้าดาวพฤหัสของใครมาจากเรือนอริมรณวินาศ แล้วยังเป็นกาลีจร หรือเป็นประเป็นนิดโคจรมาเป็นราชาโชค อันนี้มันก็ต้องลดทอนกันไปตามสัดส่วนนะคะ ในจุดนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยยอมรับความเป็นจริงของชีวิตให้ได้นะคะว่าแต่ละคนเกิดมามีวาสนาไม่เท่ากันจริงๆค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนมาจากไหน ในเมื่อดาวพฤหัสท่านโคจรมาเป็นราชาโชค ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีค่ะ และตอกย้ำความสำเร็จให้กับคุณธนูในวัยที่สามด้วย สิบ เหรียญ ซึ่งเป็นตัวแทนของเศรษฐีตัวจริงค่ะ คุณจะได้จับเงินล้าน คุณจะมีโชคในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน หรือคุณจะมีโชคใหญ่เกี่ยวกับมรดกตกทอดค่ะ แต่ในความโชคดีก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันนะคะ เนื่องจากคุณมีดาวมฤตยูทำงานอยู่ในเรือนที่สี่เรือนพันธุจากลัคนาวัยและทำงานอยู่ตรงนี้ยาวๆเจ็ดปี บวกกับอย่าลืมนะคะเรามีห้าไม้ทำงานอยู่ในเรือนกัมมะ และเป็นเรือนที่สิบสองของจุดเกิดค่ะ เรือนที่สิบสองคือเรือนวินาศหมายถึงเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันสามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้เสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อน พี่น้อง หรือมีครอบครัวที่ทำธุรกิจมาแต่ดั้งเดิมนะคะ ในจุดนี้ก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวค่ะ มีประเด็นที่นำไปสู่ความขัดแย้งต่างๆและสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีการแตกคอระหว่างคุณและหุ้นส่วนค่ะ สาเหตุหลักๆก็อาจจะมาจากการทรยศหักหลังยักยอกค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นคุณต้องหันไปทำธุรกิจที่ดูแลจัดการบริหารด้วยตัวของคุณเองตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ หรือว่าหันเหมารับงานเป็นจ็อบๆหรือว่ารับงานประเภทฟรีแลนซ์ก็ดีนะคะ The Moon อยู่ในเรือนตนุสามดาบอยู่ในเรือนปุตตะและเป็นเรือนของดาวพุธค่ะปีนี้ดาวพุธโคจรวิปริตพักองศาตลอดทั้งปีเลยนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันดาวพุธโคจรผิดปกติไปแล้วสองร้อยกว่าวันค่ะ ช่วงที่พุธเพี้ยนมากๆเลยนะคะก็คือช่วงสิบห้าเมษายนถึงสี่พฤษภาคมรอบแรกค่ะ ช่วงที่สอง สิบเอ็ดสิงหาคมถึงสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและช่วงที่สาม สามธันวาคมถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะห้ามตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเด็ดขาดเลยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขอะไรได้อีกเลยค่ะ ดาวพุธดาวเมอร์คิวรีค่ะมีนิสัยคือไวเป็นประหลอดค่ะ เขาเป็นดาวดวงเล็กที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดค่ะเขาก็เลยมีวงโคจรที่แคบที่สุดแล้วก็มีอัตราการโคจรเร็วที่สุดในทางโหราศาสตร์ก็เลยจัดให้ดาวพุธเป็นสิ่งที่เล็กและเร็วนะคะ ดาวพุธจึงเป็นตัวแทนของการสื่อสารความคิดการพูดข่าวสารการคมนาคมการเคลื่อนไหวต่างๆเอกสารแล้วก็ลมค่ะ ดังนั้นเมื่อดาวพุธโคจรผิดเพี้ยนเขาก็ย่อมส่งผลกระทบถึงการใช้ชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ให้ผิดเพี้ยนตามไปด้วยค่ะ และสำหรับเราในวันนี้ก็ใกล้จะถึงที่หมายปลายทางแล้วค่ะ งั้นเรามาต่อกันเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูในวัยที่สามค่ะคุณมีสิบถ้วยทำงานอยู่ในเรือนปัตตนิและมีสี่ดาบทำงานอยู่ในเรือนมรณะจากลัคนาวัยค่ะ มีสามดาบทำงานอยู่ในเรือนปุตตะและมีราชินีเหรียญทำงานอยู่ในเรือนปัตตนิจากราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูวัยที่สามค่ะ และนั่นคือสัญญาณของการถูกทำร้ายจิตใจค่ะ โดยเฉพาะคนที่โสดโสดจริงๆเราสนับสนุนให้คุณโสดยาวๆเลยนะคะอย่างน้อยต้องมีสามปีค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณดิ้นรนไขว่คว้าหาความรักในห้วงเวลานี้นะคะคุณจะทุกข์ยาวๆสามปีเช่นเดียวกันเป็นอย่างน้อยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งอกหักมานะคะก็ใช้เวลาในการเยียวยารักษาแผลใจค่ะ เนื่องจากคนโสดเนี่ยเข้าเกณฑ์ผิดหวังเต็มๆเลยล่ะค่ะ ถ้าพยายามดิ้นรนต่อไปนะคะ คุณก็จะหนีไม่พ้นในความรู้สึกสูญเสียผิดหวังเจ็บปวด ความรู้สึกที่ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกทรยศหักหลัง แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ มัน มันฝังแน่นอยู่ในในใจของเราอะค่ะ ยากที่จะถอดถอน ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามาถึงจุดที่ไปด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ย เราควรให้เวลาเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้ว วันหนึ่งคุณจะเจอคนที่ใช่ในแบบฉบับที่คุณต้องการค่ะ อย่าลืมค่ะว่าเรามีสี่ดาบอยู่ในเรือนปัตตนิจากดาวประจำตัวด้วยค่ะ และเป็นสี่ดาบที่ทำงานอยู่ในเรือนมรณะจากลัคนาวัยค่ะ ดังนั้นใครที่เพิ่งอกหักผิดหวังรักคุดมานะคะ ต้องอยู่นิ่งๆก่อนค่ะ ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วค่ะ ค่อยเริ่มไขว่คว้าหาใหม่ค่ะ พร้อมในที่นี้คือ ลืมคนเก่าไงคะ ตราบใดที่คุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ ตราบนั้นคุณก็ไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราสังเกตเห็นว่าคุณยังไม่น่าจะหาคนใหม่ นั่นก็คือในจุดที่เป็นลัคนาเกิดค่ะ มีห้าถ้วยทำงานอยู่ตรงนี้ มันหมายถึงว่าคุณอาจจะ ย้อนกลับไปหาคนเก่าได้ ในขณะที่คุณกำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ เรียกว่าอาจจะยังตัดขาดกันไม่เบ็ดเสร็จสะเด็ดน้ำค่ะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณกลับไปหาคนเก่า ความรู้สึกเก่าๆ สถานการณ์เดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ มันก็จะวนกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าจะให้เราแนะนำนะคะ เราขอแนะนำว่าอย่ารอค่ะ เพราะว่าห้าถ้วยเนี่ยมันคือการรอคอยที่นำมาซึ่งความผิดหวังมากกว่าสมหวังค่ะ และถ้าหากว่าคุณยังรอคนเดิมอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่เสียเวลาแค่สามปีนะคะ คุณอาจจะเสียเวลาถึงห้าปีค่ะ และใครที่กำลังตกอยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ต้องรีบถอนตัวออกมาโดยด่วนค่ะ ห้าถ้วยที่ทับจุดเกิดอยู่ และสามดาบที่อยู่ในเรือนปุตตะ ต้องโยนความทุกข์ทิ้งไปแล้วก็ใส่ความสุขเข้ามาแทนที่นะคะ และก็อย่าลืมบอกตัวเองนะคะว่าเราไม่ได้เสียคนรักไปค่ะ เราแค่เสียคนที่ไม่ได้รักเราไปต่างหากค่ะ ดังนั้นเราต้องหยุดเสียใจได้แล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ สามดาบในเรือนปุตตะเราต้องหันมาดูแลตัวเองเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่เป็นสีออกทึมๆเทาๆดำๆนะคะ หันมาใส่เสื้อผ้าที่มัน สดใสสว่างแล้วก็มีสีสันค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่เพิ่งอกหักผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ มาถึงคนที่มีคู่มีคนรักค่ะ ใครที่รักกันดีไม่ค่อยมีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็ต้องถนอมน้ำใจกันโดยเฉพาะการใช้คำพูดค่ะ ส่วนคนที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ต้องให้เวลากันและกันค่ะ ถ้ากำลังโมโหด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็ต้องแยกกันออกมาอยู่คนละมุมค่ะ ลดการเอาชนะ ลดการจุกจิกจู้จี้กวนใจ แล้วก็อย่าได้ไปแหย่รังแตนเด็ดขาดเลยค่ะ ห้าไม้ทำงานอยู่ในเรือนมรณะจากดาวราหูค่ะ ดาวราหูเป็นดาวประจำลัคนาวัย จุดนี้ถ้าคุณไม่เอาชนะ ไม่ดื้อดึง ไม่ทิฐิ ไม่ หัวเสียนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ย อะไรที่มันรุนแรงก็จะค่อยๆเข้าสู่สภาวะสงบศึกกันไปเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะกันนะคะ อันนี้ไม่รับรองความปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่ชอบใช้ความรุนแรงและใช้กำลังในการแก้ปัญหานะคะ อันเนี้ยระวังค่ะ จะบานปลายใหญ่โตค่ะ มาถึงคนที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานค่ะ เดอะมูนในเรือนตนุและมีสิบถ้วยอยู่ในเรือนปัตตนิ บวกกับอิทธิพลของเจ็ดไม้ที่อยู่ในจุดเจ้าชะตาค่ะ มันคือเส้นทางของความสัมพันธ์ที่ออกจะดูแปลกๆสักหน่อยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขไม่รู้จบ หรืออาจจะพบคนที่มีแต่เจ้าของค่ะ ในฝั่งของดวงดาวคุณมีดาวมฤตยูทำงานอยู่ในเรือนพันธุจากลัคนาวัย ในฝั่งของไพ่คุณมีราชินีเหรียญอยู่ในเรือนสุภะและมีเก้าเหรียญอยู่ในเรือนวินาศจากลัคนาวัยค่ะ อ่านได้ว่าความสัมพันธ์นั้นอยู่บนความผันผวน เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ว่างเปล่าแล้วก็เป็นอิสระต่อกันและกันค่ะ จุดนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนไขค่ะ เช่นคบกันได้แต่ไม่รักกันค่ะ หรือคบกันรักกันแต่ว่าต้องปิดบังและซ่อนเร้น ในความสัมพันธ์อาจจะมีคนใดมีครอบครัวแล้ว และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ต้องยอมรับให้ได้ค่ะ ในความสัมพันธ์อาจจะมีคำว่าจำยอมและจำใจเจือๆอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิง คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากค่ะ และถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้ชายที่มีโชคดีมาก เพราะคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ใครกำลังตกอยู่กับสถานการณ์แบบนี้บ้างก็ส่งข่าวกันบ้างนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นสถิติค่ะ ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เราขอฝากเรื่องของสุขภาพไว้หน่อยนะคะ ไพ่เดอะมูนในตำแหน่งที่หนึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดคิดมาก ซึมเศร้า ระวังเป็นไมเกรนค่ะ บางคนอาจจะมีปัญหามดลูกค่ะ สิบถ้วยกับห้าถ้วยก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ คนอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบสอง สามสิบห้า อาจจะคิดถึงหมอนะคะ และทั้งหมดนั้นคือการวิเคราะห์ดวงชะตาด้วยระบบแยกวัย จาก Chomdow Thai Astrology ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพบุญรักษาสวัสดีค่ะ